สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังดอกแก้ว Channel นะคะ วันนี้ก็มายืนดูคุณยายนะคะ ยืนรอพ่อควาญไปตัดหญ้ามาให้นะคะ ยังไม่ได้ย้ายคุณยายออกไปผูกข้างนอกนะคะ ต้องรอพ่อควาญกลับมาก่อน วันนี้อากาศยังไม่ร้อนมากนะคะ ยังยืนอยู่ได้ค่ะ เมื่อคืนคุณยายนอนดึกนะคะ เพราะว่าเพิ่งเมื่อคืนไลฟ์ผลไม้นะคะ ขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ในแต่ละวัน ก็ไม่เป็นไรนะคะ พอให้คุณยายได้กินนะคะ ยังไม่ถึงเวลาพาไปผูกข้างนอกนะคะ ต้องรอพ่อควาญกลับมาจากตัดหญ้าก่อน ก็ยืนดูคุณยายนะคะ เดินหน้าถอยหลังไปก่อนนะคะ ออกกำลังกายตอนเช้า กิจวัตรประจำวันของคุณยายนะคะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ไม่มีอะไรนะคะ ยืนรอกินหญ้า ช่วงบ่ายก็ จะมีแอบหลับบ้างนะคะ เป็นบางวัน ก็คือกินทั้งวันนะคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันของคุณยายดอกแก้วนะคะ เราต้องรอพ่อควานมาก่อนนะคะ จะได้พาคุณยายไปผูกข้างนอกนะคะ เดี๋ยวสายๆมาอากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ พ่อควานมาถึงแล้วนะคะ ก็จะพาคุณยายนะคะ ไปผูก ข้างนอกที่มีร่มไม้นะจ๊ะ วันนี้พ่อควานได้ต้นกล้วยมาให้คุณยายกินนะคะ เดินตามไปส่งคุณยายกันนะคะ
เสียเส้นเลย ถามพาน้องสาวไป มา
มันต้องนิสัย
อยู่บุรีรัมย์หมดแล้ว
เอกชน
แล้วเขาให้แยะเขาให้เยี่ยมมาให้เยี่ยมเขาถาม
โควิดเนาะ เราเราเขาเอกชนหรือจังได
ไปเอกชนเหรอเขาส่งตัวไปโรงพยาบาลละ
ดี
แน่นอนเลย มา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  มาแกมา เฮ้ยโอ้เราแบะจะได้แบะใช่ มายามาขนาดมันไทย ไทยบ่ เอามาบ่ะ
เราเปลี่ยนมาเดินข้างหน้าคุณยายนะคะ เดินเร็วเลย
ปะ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  พูดไปยิงพูด เต็มก็มาด่าห้ามันนี่
<laughs>
เออ มา
ไม่มานะคะ ไปมุด
เป็นหายน้องใหม่
ไปมุดกอไผ่ ยายจะหาหน่อไม้มาฝาก
โอ้ย ไปปะ
ให้คุณยายเดินไปก่อนนะจ๊ะ
มา
ท้องกลมเหมือนลูกบอลเลยจ้ะ ยายกินอิ่มมาก มาถึงแล้วจ้า ที่ประจำของคุณยายตอนกลางวันนะคะ มีร่มไม้ แล้วก็มีกองหญ้าที่พ่อควานไปตัดมาให้ใหม่ๆเลยนะคะเมื่อเช้า นี่เลย
ไป
หญ้าสดๆใหม่ๆเลยนะคะ คุณยายกินคำอย่างใหญ่เลยนะคะ เห็นคุณย่ากินได้ก็มีความสุขนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องพังดอกแก้ว Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ